EC Mall สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับก็พบกับ review อีกแล้วกับ Samyang AF 85mm f1.4 นี่คือสุดยอดเลนส์ทางเลือกสำหรับใครหลายคนนะครับ ด้วยความเป็นเลนส์ออโต้โฟกัสที่รองรับทั้งเลนส์ Canon EF Mount Nikon F Sony E Mount และที่พิเศษสุดนะครับ เป็นเลนส์รุ่นแรกและเลนส์เพียงตัวเดียวที่รองรับกับ Canon RF Mount ครับ โดย review นี้นะครับผมได้ใช้เป็นตัว AF 85mm f1.4 FE นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ของ Sony review นี้จะพาทุกท่านไปพบกับรายละเอียดต่างๆของเลนส์ตัวนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกทุกอย่าง แต่จะเข้าสู่ประเด็นที่ไม่สามารถค้นหาใน Google ได้ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากอันดับแรกของตัวเลนส์นะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์พลาสติก body โครงสร้างของเขาเป็นพลาสติก แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นพลาสติกเกรดทั่วไปนะครับ นี่คือพลาสติกเกรดสูง โดยพลาสติกตัวนี้นะครับจะไม่มีริ้วรอยเกิดขึ้นได้โดยง่ายนะครับ โครงสร้างในตัวรอบของตัวเลนส์เนี่ยออกแบบมาแบบลักษณะมินิมอลนะครับ เราจะแทบจะไม่มีปุ่มหรือว่าอะไรที่เป็นรายละเอียดฟังก์ชันเพิ่มเติมให้กับเลนส์ตัวนี้นะครับ จะระบุเพียงเรื่องรายละเอียดของเลนส์นะครับ โดยรายละเอียดส่วนต่างๆนะครับ จะมีการเสาะร่องเอาไว้ มันจะช่วยให้เวลาการดูแลรักษานะครับ สีของตัวเลนส์เนี่ยก็จะไม่ถูกขูดขีด หรือว่าจางหายไปตามกาลเวลา โดยตัวเลนส์เนี่ยจะมีแค่เพียงวงแหวนโฟกัสด้านบนตัวนี้นะครับ เลนส์ตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเลนส์ออโต้โฟกัสแต่ว่า feeling การใช้วงแหวนหมุนเนี่ยถือว่าทำงานได้อย่างดีเลย และอย่างที่บอกนะครับคือเนื่องจากเลนส์ตัวนี้โครงสร้างเป็นพลาสติก จึงทำให้เลนส์ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักไม่ถึง 600 กรัม ซึ่งถือว่าเป็นเลนส์ออโต้โฟกัสระยะ 85 มิลรูรับแสงกว้าง f1.4 ที่เบาที่สุดขณะนี้ครับและส่วนต่อไปครับมาดูที่ด้านหน้าเลนส์กันนะครับ เลนส์ตัวนี้นะครับมีฟิลเตอร์ขนาด 77 มิลนะครับ ชิ้นเลนส์ข้างในเนี่ยจะอมแสงเป็นสีเหลืองนิดหน่อยนะครับ ตอนใช้งานเนี่ยผมก็รู้สึกว่าภาพ contrast ของเลนส์ตัวนี้นะครับให้ลักษณะออกไปทางโทนอุ่น ถือว่าเป็นเลนส์ที่บางคนอาจจะชอบ และบางคนก็อาจจะไม่ชอบ ถ้าใครเป็นคนสายถ่ายวิวถ่าย landscape มันจะช่วยให้ดึง contrast ของภาพดียิ่งขึ้นนะครับ แต่เวลาไปถ่ายภาพคนเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจบางท่าน เพราะว่ามันอาจจะไปดึงส่วนที่เป็นสีอุ่นมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ลำบากในขั้นตอนการตกแต่งภาพ ถึงแม้ว่าเลนส์ตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์ที่โครงสร้างเป็นพลาสติก แต่ว่าส่วนท้ายเลนส์ของเขานะครับจะเป็นโลหะ ซึ่งถือว่าดีมาก เพราะว่าการที่เมาส์เลนส์เป็นโลหะเนี่ยมันจะช่วยให้เวลาใช้งานนะครับไม่เจอปัญหาบิดเบี้ยวแตกหักแน่นอน รวมถึงเราจะเห็นว่านะครับจะมี weather seal นะครับ weather seal ของเลนส์อยู่บนนี้ ก็ถือว่าถ้าในการใช้งานโดยทั่วไปนะครับ ออกไปใช้งานข้างนอก ไปเจอ ละอองฝนละอองน้ำเนี่ยเลนส์ตัวนี้ก็ยังสามารถพอที่จะใช้งานได้นะครับถึงแม้ว่า protector film ของเขาจะไม่ได้หนาเท่ากับเลนส์ค่ายอื่นๆและเลนส์ตัวนี้นะครับก็ยังมี hood แถมมาให้สำหรับการใช้งานด้วยตัวนี้เป็น hood เขี้ยวนะครับเป็นพลาสติกเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าที่ผมชอบก็คือเขามีการระบุรายละเอียดต่างๆมาชัดเจนนะครับทำให้เวลาเราใช้งานกับเลนส์ตัวนี้นะครับนี่มันจะมี mark ให้เวลาเราใส่ประกบเข้าไปตรงนี้ก็ถือว่าทำให้เราสามารถใช้งานเลนส์ตัวนี้กับ hood ได้โดยสะดวกเลยครับ ในครั้งนี้นะครับผมก็ได้ใช้งานร่วมกับกล้อง Full Frame Sony A7 Mark II นะครับซึ่งในการใช้งานเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเลนส์ที่ ไม่เหมือนกับเลนส์ 85 มิลเลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักแล้วก็ขนาดเนี่ยมันถือว่าแตกต่างจากเลนส์ 85 มิลตัวอื่นเลยนะครับตอนถือเนี่ยถ้าคุณใช้มือเดียวถือลักษณะแบบนี้กับผมนะเวลาใช้งานจริงอ่ะมันจะไม่ได้รู้สึกหนักเหมือนกับเลนส์ 85 มิลตัวอื่นนะขณะนี้ผมติด hood นะครับเวลาใช้งานจริงถือด้วยมือเดียวนะครับออกไปถ่ายภาพเล็งภาพอะไรเงี้ย balance ของเลนส์เนี่ยมันถือว่าเข้ามือพอดีนะครับถึงแม้ว่าตัวกล้องจะเบากว่าสำหรับการใช้งานจริงเนี่ย feeling การถือการจับถืออะไรเงี้ยจะเข้ามือเป็นอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากเรานำไปใช้กับกล้องตัวคูณอย่างที่ผมมีก็คือ A 6500 นะครับเนื่องจากตัวกล้องตัวคูณเนี่ยมันมีน้ำหนักที่เบามากเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานกับเลนส์ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับคราวนี้มาดูรายละเอียดของเลนส์ตัวนี้นะครับในส่วนของ Optical Motor Focus เลนส์ตัวนี้นะครับทำงานเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มด้วยการทดสอบอันดับแรกนะครับก็คือการทดสอบความคมชัดของเลนส์ผมได้ลองทดสอบง่ายๆนะครับโดยการใช้ Sharpness Chart Test นะครับภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้นะครับถือว่าเกินความคาดหมายของผมมากเลยจากผลทดสอบของเลนส์ตัวนี้นะครับบวกกับพลังเซ็นเซอร์ 24 ล้านเนี่ยเมื่อเราซูมไปที่ 100% ของกลางภาพนะครับเราจะเห็นว่าความคมชัดเนี่ยกินขาดเลยทีเดียวนะครับเห็นเป็นเส้นเป็นรายละเอียดต่างๆชัดเจนนะครับแทบไม่มีอาการฟุ้งหรือว่าอาการเหลื่อมสีให้เห็นเลยแต่ความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายมากเลยสำหรับเลนส์ตัวนี้แต่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นในส่วนต่างๆนะครับถ้าเราดูตามรายละเอียดบนชาร์ตนะครับเราจะเห็นว่าเมื่อเราเลื่อนมาทางขวานะครับความคมชัดของภาพมันก็จะลดถอยลงไปจะเริ่มมีการเหลื่อมสีที่เห็นชัดสุดคือมุมบนด้านขวานะครับเราจะเห็นเลยว่าตัวเลขนะครับมีสีเพี้ยนๆแปลกๆเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้คือก็เป็นส่วนที่พอจะรับได้นะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้อย่างหนึ่งเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ 24 ล้านนะครับเราก็จะเห็นว่าในส่วนของขอบภาพนะเราก็จะเห็นว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยก็ยังรักษาประสิทธิภาพไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่นี่คือที่รูรับแสงกว้างสุดนะครับ f1.4 แล้วเมื่อเราลองลด f stop ไปนะครับลองลดไปที่ 2.0 2.8 เนี่ยความคมก็จะค่อยๆชัดขึ้นมานะครับและที่ f8 เนี่ยจะเห็นว่า ทั้งมุมภาพและกลางภาพนะครับความคมชัดเนี่ยจะเท่ากันเลยครับเรียกว่าถ้าใครใช้เลนส์ตัวนี้นะครับในการทำงานภาพสต็อกหรือว่าภาพที่ต้องการความคมชัดสูงๆนะครับเมื่อเราหรี่ f ลงไปที่ความคมชัดสุดของเลนส์ตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่าแทบจะไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยนะครับสีต่างๆเนี่ยก็จะให้รายละเอียดที่ชัดเจนความคมชัดความฟุ้งของภาพเนี่ยก็จะหายไปอาจจะมีเรื่องของสีเหลื่อมนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าใครรับได้ตรงนี้ก็ไม่เป็นปัญหาครับคราวนี้ลองมาเปลี่ยนเป็นระบบเซ็นเซอร์ตัวคูณบ้างนะครับจะเป็น A 1,500 เซนเซอร์ 24 ล้านเท่ากันนะครับที่กลางภาพเราก็จะเห็นว่าความคมชัดของเลนส์ตัวนี้นะครับแทบไม่ตกหล่นหรือหายไปเลย เรายังคงเห็นความคมชัดที่เป็นรายละเอียดเป็นเส้นเป็นแสงเงานะครับความเหลื่อมสีอะไรไม่มี แล้วก็เราจะเห็นว่าในส่วนขอบภาพอะไรพวกนี้นะครับจะยังมีความคมชัดพอสมควรนะครับ มันจะไม่เยอะเท่ากับตัว full frame นะครับ เราจะเห็นว่าที่ f 1.4 ของเลนส์ตัวนี้บนเซนเซอร์ตัวคูณเนี่ยก็สามารถทำงานได้ดีไม่มีที่ติเลยนะครับ และเมื่อใช้ f8 เราก็จะเห็นว่าความคมชัดเนี่ยเรียกว่าสุดๆกันมาเลยนะครับ ทั้งกลางภาพขอบภาพแทบจะไม่มีปัญหาการใช้งานเลยใดทั้งสิ้นเลยนะครับ เรียกว่าถ้าคุณนำเลนส์ตัวนี้ไปใช้งานกับตัวคูณนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ คราวนี้มาดูผลเปรียบเทียบกันนะครับ ผมได้นำเลนส์ค่ายนะครับตัว Sony 85mm f1.4 G Master นะครับ เรียกว่าเป็นเลนส์เทพเลย คนละขั้วกันเลยครับ การเปรียบเทียบนี้มันอาจจะเหมือนกับการเอาเปรียบ เพราะว่าอีกตัวนึงก็เป็นเลนส์ราคาเฉียดแสน อีกตัวนึงก็เป็นเลนส์ราคาไม่ถึง 20,000 แต่ว่าสิ่งที่ผมได้เนี่ยเรียกว่าเกินความคาดหมายของผมมากๆเลยนะครับ เมื่อเราลองดูที่ภาพเปรียบเทียบ ให้ดูตัวอย่างจากเลนส์ G Master ก่อนนะครับ ที่เลนส์ G Master รูรับแสงกว้างสุดเนี่ย ก็แน่นอนว่าความคมชัดตรงกลางเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติ คราวนี้เมื่อเราดูที่มุมภาพขอบภาพเนี่ยเรียกว่าความคมชัดเท่ากับกลางภาพเลยเมื่อเราใช้เลนส์ f 1.4 มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเลนส์ระดับนี้มันก็สามารถทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าคราวนี้เมื่อเราลองใช้ f8 ของตัว G Master ความคมชัดมันก็เพิ่มขึ้น แล้วเราลองเปรียบเทียบกับเลนส์ Samyang นะครับที่ใช้ f8 เหมือนกัน เราจะเห็นว่าความคมชัดของเลนส์ทั้งสองตัวนี้นะครับ เรียกว่าถ้าใครไม่ได้ดูchart test ตัวนี้นะครับ คุณจะแยกไม่ออกด้วยสายตาแน่นอนว่าความคมชัดของเลนส์ตัวนี้นะครับถือว่าสูสีใกล้เคียงกันมาก ทั้งที่ตัวเลนส์เนี่ยมีความแตกต่างทั้งเรื่อง optical ทั้งแตกต่างทั้งเรื่องการออกแบบระบบโฟกัสสุดยอดเลยสำหรับเลนส์ Samyang ตัวนี้ คราวนี้ในส่วนต่อไปนะครับเกี่ยวกับ optical ก็คือเรื่องของ distortion เลนส์ตัวนี้นะครับเมื่อเราเปิดรูรับแสงกว้างสุดแต่ตัวอย่างที่เห็นอยู่นะครับผมได้ลองถ่ายเส้นตารางมาให้ดูนะครับเพื่อเปรียบเทียบให้ดูว่าความบิดเบี้ยวของตัวเลนส์เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเราแทบจะไม่เห็นความบิดเบี้ยวในเลนส์ตัวนี้เลยนะครับเส้นที่ถ่ายมาเนี่ยในที่เห็นจากชาร์ตเนี่ยมีอาการป่องนิดเดียวแต่สิ่งที่เห็นเยอะสุดสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับเมื่อเปิดรูรับแสงกว้างสุดก็คือขอบมืดนะครับ vignette เนี่ยถือว่าเยอะมากพอสมควรเลยจากภาพที่เห็นอยู่นะครับไม่ว่าคุณจะถ่ายที่ f 1.4 หรือ f 2.0 นะครับ vignette เนี่ยก็ยังเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเมื่อเราลด f stop ไปที่ 2.8 นะครับเราก็แทบจะไม่เห็นแหละก็ถือว่าเป็นการแก้ไข แต่ถ้าหากใครจะใช้ f รูรับแสงกว้างๆอย่าง f 1.4 นะครับก็แนะนำว่าอาจจะต้องเพิ่มขั้นตอนในการตัดต่อภาพนะครับในเรื่อง optic นะครับนอกจากเรื่องของ distort กับเรื่อง sharpness แล้วเราก็มาดูเรื่อง bokeh กันบ้างเลนส์ตัวนี้นะครับให้ bokeh เม็ดใหญ่เม็ดโตนะครับถือว่าเป็นเลนส์ bokeh ที่ให้ bokeh สวยเลย bokeh ที่ได้เนี่ยจะมีลักษณะเป็น cat eye นะครับหรือว่าเป็นทรงวงรีเมื่อเราซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับเราจะเห็นว่า bokeh ของเลนส์ตัวนี้นะครับแทบไม่มีอาการเหลื่อมสีเลย สีที่เห็นชัดเจนแล้วก็ให้ขนาดใหญ่ แต่ว่าเนื่องจากเลนส์ตัวนี้นะครับไม่มีไดอะแฟรม 11 ใบ bokeh ที่ได้เมื่อเราหรี่ f stop ลงเนี่ยก็จะเริ่มกลายเป็นหกเหลี่ยม กลายเป็นเลนส์แฉกไปนะครับอาจจะไม่ได้ให้ bokeh ทรงกลมกับทุก f stop f stop ที่กว้างสุดเนี่ยก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้า f stop หรี่ลงหน่อยก็ จะให้เอฟเฟกต์แปลกๆแทนครับ เราผ่านมาแล้วนะครับกับเรื่องการ test ความคม ความบวมบิดเบี้ยวนะครับ bokeh แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็เรื่องของ flare เลนส์ตัวนี้นะครับถือว่ายังเป็นเลนส์ที่ยังจัดการเรื่องระบบของ flare ได้ไม่ดีนะครับจากภาพตัวอย่างที่ผมให้ดูนะครับเราจะเห็นว่าเมื่อเราถ่ายภาพย้อนแสง ตัวเลนส์เนี่ยจะมีการเกิด flare และก็เกิด ghost ได้อย่างง่ายเลยนะครับมันจะทำให้เวลาเราถ่ายภาพในลักษณะนี้ ตัว contrast ของภาพเนี่ยจะมีการหายไปเยอะพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับการใช้งานเลนส์ตัวนี้นะครับเมื่อตอนใช้งานเนี่ยก็ควรจะระมัดระวังในการถ่ายภาพลักษณะแบบนี้ครับ ต่อไปครับเรามาดูในส่วนมอเตอร์โฟกัสของเลนส์ตัวนี้กันบ้างเลนส์ตัวนี้นะครับใช้ stepping motor คือเป็นมอเตอร์ที่สามารถโฟกัสได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำงานแบบไร้เสียง ผมทดสอบง่ายๆ โดยการตั้งระยะโฟกัสนะครับตามที่เห็นในภาพวิดีโอของเรา ลองทดสอบแล้วก็ลองดูผลที่ได้นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเราใช้ออโต้โฟกัสแบบซิงเกิลนะครับในการถ่ายภาพนิ่ง เรียกว่า 10 คะแนนผมให้ 9 เลย เพราะว่าแทบจะไม่มีปัญหาการใช้งานใดๆนะครับ กดโฟกัสเนี่ยเล็งแล้วเข้าเป้าเลย แทบจะไม่มีการหลุดนะครับ มีหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่า 90% เนี่ยเรียกว่าแทบไม่เจอปัญหาเลย เรียกว่าถ้าคุณใช้เลนส์ตัวนี้ในการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำคัญตัวหนึ่งเลยนะครับ มันแทบจะไม่เจอปัญหาเกี่ยวกับระบบออโต้โฟกัสใดๆเลย ระบบออโต้โฟกัสของตัว Sony เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มระบบนะครับ แต่ว่าในกล้องที่เป็นเมาส์อื่นๆเนี่ยอันนี้ผมยังไม่มีผลทดสอบให้นะครับ ต้องขออภัยไปด้วย ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อลองใช้ระบบ AFS Auto Single และคราวนี้เราลองมาเปลี่ยนเป็น Auto Continue บ้าง การใช้งาน Auto Continue เนี่ยส่วนมากจะเป็นงานวิดีโอนะครับ เลนส์ตัวนี้ถือว่าสอบตกนะครับ การใช้งาน Auto Focus ในระบบ Continue เนี่ยแทบจะ 50-50 เลย การใช้งานจริงเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้าใช้งานโดยทั่วไปอาจจะไม่เจออะไร แต่ถ้านำไปใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะเห็นตามภาพวิดีโอที่ผมขึ้นให้ดูนะ มันจะมีการหลุดโฟกัสถี่มาก อาจจะเข้าเป้าบ้าง มันอาจจะเจอปัญหาจริงๆ ถ้าคุณเอาไปใช้งานนะครับ โดยสรุปง่ายๆครับเกี่ยวกับ AF Continue เนี่ยเลนส์ตัวนี้นะครับถือว่ายังเป็นรอง แล้วก็ยังไม่สามารถนำไปใช้งานจริงๆได้ กี้เราลองทดสอบเรื่องระบบโฟกัสไปแล้ว คราวนี้มาดูว่าตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับที่เขาบอกว่ามันจะมีการทำงานแบบไร้เสียงเนี่ยมันจะลักษณะเป็นอย่างไรเมื่อเราใช้งานจริงนะครับ ลองฟังเสียงของมอเตอร์ตัวนี้ดูนะครับ ก็อย่างที่ได้ยินไปสักครู่นะครับ เราจะเห็นว่าเลนส์ตัวนี้นะครับยังมีเสียง ในการเคลื่อนมอเตอร์นะครับ แต่ว่าตอนที่ผมบันทึกเสียงขณะนี้นะครับ อยู่ในพื้นที่ปิดแล้วก็เงียบ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการใช้งานจริงเนี่ย ถ้าคุณนำไปใช้งานถ่ายภาพโดยปกติทั่วไปไม่ได้ต้องการบันทึกเสียงแบบที่ผมทำเนี่ย เราก็แทบจะไม่มีปัญหากับการใช้งานนะครับ เลนส์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่มอเตอร์การทำงานเนี่ยนิ่ง เงียบไร้เสียงพอสมควร แต่ว่าถ้าต้องใช้งานลักษณะที่ต้องบันทึกเสียงไปด้วย ก็อาจจะมีเสียงแทรกรบกวนนิดหน่อยครับ คราวนี้มาถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดของเลนส์ Samyang AF 85mm f1.4 นี่นะครับ ภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ มันจะมีอาการติดไปทางโทนอุ่นพอสมควรเลยครับ ซึ่งมันจะเรียกว่าไม่ดีก็ไม่ใช่ เพราะว่าบางคนก็อาจจะชอบลักษณะแบบนี้นะครับ การถ่ายภาพคนเนี่ย skin tone ก็ให้ความละมุนละไมดี แต่ว่ามันจะติดไปทางสีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็ถือว่าดีส่วนหนึ่งถ้าคุณถ่ายคนผิวเข้ม อาจจะทำให้การขับสีผิวชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ถ้าถ่ายในคนผิวขาวนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะทำให้เกิดอาการผิวเหลืองนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ชอบ สีเหลืองเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเลนส์โทนอุ่นนะครับ เราเอาไปถ่ายภาพอื่นๆ ที่ไม่ใช่ภาพคน อย่างเช่นเอาไปถ่ายภาพวิว หรืออะไรที่ถ่ายเก็บรายละเอียดเยอะๆเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวเลนส์ตัวนี้นะครับสามารถดึงรายละเอียดของภาพได้เยอะพอสมควรเลย เราสามารถจะเล่นกับภาพอื่นๆ ที่เป็นพวก contrast เยอะๆ หรือว่ามีความต่างแสงสูงนะครับ เลนส์ตัวนี้ก็สามารถดึงรายละเอียดตรงนั้นได้เยอะพอสมควรเลยครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมลืมบอกไปเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้ นั่นคือความสามารถในการจัดการกับ CA ได้เป็นอย่างดี CA หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าขอบม่วงสีเหลื่อมนะครับ การแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นเวลาที่เราถ่ายภาพวัตถุที่สะท้อนแสง วัตถุที่เป็นแวววาว อย่างเช่น พวกโซ่ เหล็กเงิน แก้ว พวกนี้นะครับที่เป็นวัตถุสะท้อนแสง สิ่งที่ผมพบว่าเมื่อใช้ Samyang AF 85mm f1.4 ตัวนี้ถ่ายภาพนะครับ เมื่อลองถ่ายภาพที่รูรับแสงกว้างสุดเนี่ยผมแทบไม่เจออาการขอบม่วงเลยนะครับ ถึงเจอก็เจอน้อยมาก เรียกว่าชิ้นเลนส์ภายในของ Samyang เนี่ยสามารถจัดการกับอาการขอบม่วงเหล่านั้นได้ดีอย่างยิ่งเลยนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าหากคุณนำเลนส์ตัวนี้นะครับไปถ่ายพวกภาพสินค้าที่มีการสะท้อนแสงเนี่ยเลนส์ตัวนี้สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปจัดการต่อในโปรแกรมตัดต่อนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดที่สุดสำหรับเลนส์ตัวนี้แล้วครับ โดยสรุปแล้วเกี่ยวกับเลนส์ Samyang AF 85mm f1.4 ถือว่าเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามเลย เพราะว่าด้วยสเปครายละเอียดต่างๆของเลนส์ตัวนี้นะครับ ถือว่าจัดอยู่ในเลนส์ที่มีความคุ้มค่าสูงมากเลยนะครับ ค่าตัวของเขาเนี่ยราคาไม่ถึง 20,000 ดีเลย แล้วก็ optical การทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิ้นเลนส์เรื่องของมอเตอร์เนี่ยเรียกว่าทำงานได้เกินความคาดหมายมากๆนะครับสำหรับเลนส์ที่เป็นเลนส์ทางเลือก แล้วก็เป็นเลนส์ที่ชื่อเสียงอาจจะดังไม่เท่ากับเลนส์ค่ายอื่นๆ ถือว่าเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามเป็นอย่างยิ่ง และถ้าหากคุณชื่นชอบวิดีโอของเรานะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel UPLOAD by EC-Mall หรือในช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกด See First เพื่อไม่ให้คุณพลาดข่าวสารใหม่ๆ เมื่อเราทำการอัปเดต แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม สวัสดีครับ